สวัสดีครับแนวทางหุ้นดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับใครสนใจเข้ากลุ่มนะครับทักไลน์ แอท ไอ เอส ยู หนึ่งเก้าศูนย์สาม โอ นะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะฮะหรือว่าลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะครับ เข้าไปจิ้มแล้วก็สอบถามรายละเอียดมาฮะไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะครับผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะครับลองเข้าไปศึกษากันดู เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มีทั้งหมดสามคลิปสาม อี พี เข้าไปดูให้ครบนะครับ แนวทางวันนี้ครับมาเริ่มกันที่ เยอรมันนะฮะ ผลเมื่อวานนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เจ็ด เข้าเจ็ดบนเจ็ดล่างสองเด้งครับ ตัวเด่นเยอรมันวันนี้นะครับผมให้ แปด เก้า ตัวเจาะลงในกลุ่มนะครับ ลงทุกหวยทุกหุ้นฮะ ลงตัวเจาะให้ ต่อมาอังกฤษ ผลเมื่อวานนะครับ ศูนย์ สอง สาม หก สอง เข้าสองบนสองล่างสองเด้งเหมือนกันครับ ตัวเด่นวันนี้นะครับผมให้ ห้า หนึ่ง ต่อมาครับ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกตินะครับ ผลเมื่อวานนะฮะ แปด สาม สี่ เจ็ด สอง เข้าทั้งสามทั้งสี่ สองเด้งเหมือนกันเลยนะครับ สำหรับดาวโจนส์วันนี้นะครับผมให้ สี่ ห้า ต่อมาครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ผลเมื่อวานนะครับ สอง เจ็ด ห้า สาม สาม เข้าสามนะครับ ตัวเด่นดาว วี นะครับ เก้า ศูนย์ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ตัวเด่นวันนี้ครับผมให้ สาม หก ดาวโจนส์สตาร์ ตัวเด่นนะครับ เจ็ด แปด สุดท้ายฮะรัสเซีย ตัวเด่นนะครับ ห้า หก อ่าลองดูนะครับแนวทางใครสนใจเข้ากลุ่มเพื่อดูตัวเจาะแล้วก็หวยหุ้นหวยฮานอยหวยลาวอื่นๆก็ทักไลน์มาตามที่ผมให้รายละเอียดไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยครับสวัสดีครับ